จะไปดูคลิปนี้นะคะผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า Titan Speakerman เนี่ยมีเสียงที่แปลกไปนะคะฉะนั้นก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมเอาเพื่อนผมมาพากย์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะสำหรับการที่จะไปดูคลิปต่อไปนะฮะไม่ใช่คลิปพากย์ไทย ไปรับชมกันได้เลยนะฮะบอกเลยว่า Titan Cameraman Speakerman สู้กับจีเรียมโอ้โหโคตรสุดจัดหวังว่าจะไม่โดนเหลี่ยมอีกแล้วครับ Titan Cameraman เอาละไปดูกันเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าเข้ามา อย่าทำร้ายผมเลยขอร้องนะ
จบกันแค่นี้แหละไอ้ Cameraman ฉันไปก่อนนะ
ทำไมไม่ยิงล่ะฮะ
บาย
มันไปไหนนั่นน่ะ หัวหน้าของพวกเราอยู่ไหนกันน่ะเฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันมาหรือยังช่วยด้วย Titan Cameraman Titan Speakerman มันมาแล้วช่วยจัดการมันที
แกเสร็จฉันแน่จีแมน
สวัสดีด็อกเตอร์ฉันจะมาจัดการแก เฮ้พวกแกเสร็จฉันแน่เอ๊ะ ด็อกเตอร์จะไปไหนล่ะ ลาก่อนนะเจ้าจีเหลี่ยมเอ้ยไม่นะทำไมถึงทำอย่างนี้กันล่ะด็อกเตอร์ เอาล่ะแกถึงเวลาตายของแกแล้วล่ะนะ เอ้ยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
แกเสร็จฉันแน่ไอ้จีแมน หน่อยแน่แกไม่เป็นไรเลยเหรอไอ้จีแมน
โอ้ยแค่นี้อย่างนั้นเหรอไม่เห็นเป็นไรเลยแกหนีเลยอย่าฉันขอยิงโอ้ยเจ็บนะไฟรู้อะไรไหมเอ้ยแกแค่นี้ชิ
แกไอ้จีแมนตายไปซะ
เอาละแก
วๆฉันจะจัดการแกไอ้แท้เขาไม่ต้องเป็นเอ้
ฉันขอจัดการแก
จับตัวแกได้แล้ว
ยแน่แกจะทำอย่างนี้กับฉันได้ไงเอ๊ะโอ้ย
รับนี่ไป
โอ้ย
อย่างนี้แก
ลาก่อนไอ้จีแมนไม่เป็นอะไรเลย
คิดจะกดชักโครกฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่เจ็บหรอกไอ้เจ้าเด้
มัน
โอ้
เอ้ยนี่แน่แกคิดจะทำอะไรกับไททันสปีกเกอร์แมนอ่ะเอ้ย
ยแก ไม่เป็นไรมันสถานเฮ้ย
กดไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องโดนต่อยซะนั้น
อย่านะเว้ยอย่าต่อยอ่ะ
เอ้ย
เจ็บไฟรู้อะไรกันบ้างไหมเนี่ย
ต่อย ต่อย ต่อยโอ้ยแก
แก แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
คิดจะทำอะไรน่ะ
ไอจีแมน
ทำอะไรนะอย่านะเว้ย
รับไม่ไปซะ
โอ้ยแก
เอาละ
พวกแก
จะแบบงานของแกแล้ว
เฮ้ยแค่นี้สบายเจ้าจีเหลี่ยมตายสักทีนะเอ๊ะมันอะไรน่ะ
เอ๊ะนั่นมันอะไรกัน ทำไมถึงดูแปลกๆ
เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างขอดึงออกมาสิเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่านี่มันเป็นกับดักนะเอ๊ะ เฮ้ เสร็จฉันละ โอ้ยเดี๋ยวฉันตรงนี้ฉันจัดการเอง
เอ๊ะ Titan Cameraman จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
เอ๊ะพี่ใหญ่ดูเหมือนจะยังมีชีวิตรอดอยู่นะ เดี๋ยวนะเจ็บหนักขนาดนั้นคงไม่เป็นไรใช่ไหม